โครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรม เกิดขึ้นสืบเนื่องจากการดำเนินงานตามโครงการพัชรธรรม ภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ซึ่งนำโดยพระอาจารย์อารยวังโส เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลำพูน ได้ดำเนินโครงการดังกล่าว เพื่อสงเคราะห์แก่ผู้ต้องขังในเรือนจำ ทำให้ผู้ต้องขังมีโอกาสเข้าเป็นสมาชิกโครงการพัชรธรรม ได้ฝึกฝนตนเอง ตามแนวทาง พึ่งตน พึ่งธรรม รู้ทุกข์ เป็นสุข สงบได้ แม้ถูกบังคับโทษจำคุกอยู่ภายในเรือนจำ ผ่านการจัดกิจกรรม จำนวน ห้า กิจกรรมได้แก่ การสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย การเดินจงกรม การนั่งสมาธิ การรับฟังบรรยายธรรมของพระอาจารย์อารยวังโส และการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทั้งนี้ได้ริเริ่มดำเนินการในเรือนจำบางแห่งทั่วภูมิภาค จึงทำให้สมาชิกพัชรธรรมมีจำนวนหนึ่ง ภายหลังพ้นโทษแล้ว สมาชิกหลายคนได้หวนกลับมาพึ่งบารมีธรรมหลวงพ่อ นำไปสู่การขอบรรพชา อุปสมบท ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา จึงโปรดพระราชทานแนวทางแก่กลุ่มสมาชิกพัชรธรรม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การบรรพชา อุปสมบท โดยกำหนดเป็นการอบรมตามโครงการจิตอาสา กำลังใจพัชรธรรม แล้วเสด็จมาเปิดโครงการด้วยพระองค์เอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดป่าอารยวังสาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่แรกรับ ฝึกอบรมให้แก่ผู้มุ่งบรรพชา อุปสมบท ที่เป็นสมาชิกพัชรธรรม ในระยะเวลา สิบ วัน หรือ หกสิบแปด ชั่วโมง ซึ่งเป็นการผสมผสานการศึกษาหลักธรรม และหลักสูตรจิตอาสาพระราชทาน ประกอบด้วย วิชาธรรมะ สี่สิบแปด ชั่วโมง วิชาอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์ แปด ชั่วโมง วิชาความรู้จิตอาสา แปด ชั่วโมง และวิชาองค์ความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ชั่วโมง ทั้งนี้เพื่อสร้างความอดทน มีระเบียบ วินัย เสริมความพร้อมทั้งกายและใจให้แก่ผู้มุ่งบรรพชา อุปสมบท เมื่อผ่านการอบรมแล้ว จึงเดินทางไปยังวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลำพูน เพื่อเข้ารับการบรรพชา อุปสมบท โดยได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรากร กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดป่าราชผาติการาม กรุงเทพมหานคร เป็นพระอุปัชฌาย์ และมีพระอาจารย์อารยวังโส ประธานที่ปรึกษาโครงการจิตอาสา กำลังใจพัชรธรรม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ได้โปรดพระราชทานผ้าไตรอุปสมบท แก่นายอายุสินธุพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เพื่อส่งมอบให้แก่ผู้มุ่งบรรพชา อุปสมบท ยังมาซึ่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ความภาคภูมิใจ แก่ผู้มุ่งบรรพชา อุปสมบท ตลอดจนยังมาซึ่งความปลื้มปิติยินดีแก่ผู้เข้ามาร่วมพิธีดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ การขับเคลื่อนโครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรมนั้น เป็นส่วนส่งเสริมภารกิจแก้ไขฟื้นฟู พัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์ สร้างการมีส่วนร่วมทั้งสามสถาบันหลักของชาติ ลดการตีตรา ป้องกันการหวนกลับมากระทำผิดซ้ำ ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์จะน้อมนำแนวทางดังกล่าว ไปดำเนินการขยายผลอย่างเป็นวงกว้างทั่วประเทศ เพื่อเป้าหมายการคืนคนดี มีคุณธรรม พึ่งตน พึ่งธรรม สู่สังคมต่อไป